สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ สายก็เก็บบรรยากาศเมื่อวาน มาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมเผื่อว่าใครอยากเดินทางมาเที่ยวนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้าย มหกรรมสุรินทร์รุ่งเรือง เมืองเกษตรอินทรีย์ของดีจังหวัดสุรินทร์นะคะ พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกนะคะ ใครยังไม่ได้มาก็แวะมาชมได้ พรุ่งนี้ราคาทุกอย่างนั้นก็จะลดลงแน่นอน อันนี้สายคิดเองนะคะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ สินค้าน่าซื้อมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าต้นไม้หรือว่าผลไม้ต่างๆก็มีนะคะ อาหารแห้งก็มี เสื้อผ้าใหม่ก็สวยงามมากๆค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถแวะมาชมได้นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของก็น่าจะไม่แพงมากเกินไปนะคะ สายก็อยากจะไปพรุ่งนี้เช่นกันนะคะ บางทีก็อาจจะเจอกันที่นั่นใครว่างก็ขอเชิญนะคะ
โอ้สวยมากเลย
มาเที่ยวงานเกษตรรุ่งเรืองนะคะ
โอ้โฮ
เตรียมต้มกาแฟ
ของสนม หวานไหม?
ชิมได้เลยค่ะ
จ้ะ ขออนุญาตชิม ไม่กล้าเด็ดสวย
ชิมเด็ดชิมได้เลยค่ะ
เผื่อว่าใครจะมาซื้อ
เจ๊เจ๊
อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของเหรอ?
อ่ะได้เลย
โฆษณาได้เพราะว่าทรายทำยูทูบอยู่จากไหน
เอ่อ อ๋อโอเค
ไหนดูซิ
ก็อ่ะอันนี้แล้วกันเนาะ
โอ้โฮสวยมากเลยจากสนม
อินทผลัมของเราเป็นแบบ
อะ บรรยายได้
ใช่เอ่อเป็นแบบพันธุ์บาฮีแบบทานผลสดนะคะเอ่อก็จะเอ่อเป็นแบบเราเพาะปลูกมาจากต้นเนื้อเยื่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อือฮึ
ก็จะหวานกรอบแน่นอนค่ะ
หวานกรอบมี มีพันธุ์ขายไหม?
มีค่ะถ้าเผื่อใครอยากปลูกอ่า
อ๋อ ได้ปลูกเยอะ เออ อยากปลูกไว้เอง
ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาอุดหนุน เพราะว่าเดี๋ยวเดินมาก่อน เดี๋ยวแวบมาอีก
ใช่
อือฮึ ห่อได้สวยจัง
จ้า
ข้าวต้มมัด มัดได้สวยเนาะ
จ้า
ใส่หมูข้างในเหรอ?
ไม่ค่ะมา
ลูกกินมะนาว
ใส่กล้วยมะพร้าวค่ะ
อ๋อ กล้วยมะพร้าว มะกรูด มะกรูด
ขูดมะนาว
มะนาว มะกรูด ส้มโอ <chuckles> ไม่มีส้มโอ
ส้มโอ
อุ๊ย อันนี้ดอกอะไรคะ?
อันนี้ดอกกระเจียวแดงเพชรน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อกระเจียวแดง
กระเจียวแดงเพชรน้ำผึ้งอันนี้มีต้นพันธุ์ด้วยค่ะ
อ๋อ
ต้นละยี่สิบบาทแล้วก็ฤดูกาลนี้จะออกดอกค่ะ
อือฮึ อืม เผ็ดน้ำผึ้ง
ค่ะนี่ค่ะจะออกตามฤดูกาลฝนตก
โอเคจ้ะ
ออกเดือนตั้งแต่พฤษภามิถุนา
จากไหนนี่คุณป้า?
จากเอ่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบุผางหมู่สามตำบลหนองอียออำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ๋อหนองอียอ สนม
ค่ะ
อื้อฮือ จัดร้านได้สวยมาก
ค่ะ
ขายดีไหมคะ?
ขายดีค่ะ
อ๋อ ขอให้รวยๆ
ขอบ
นะคะ เดี๋ยวหนูไปทางนู้นก่อนจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
สวยจังเลย <chuckles> กล้วยใหญ่จังเลยกล้วย จากไหนคะคุณยาย
จอมพระ
อ๋อจอมพระเหรอ
จ้ะตำบลหนองจิลิตค่ะ
ถ้าหนูก็อยู่จอมพระด้วย
ค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวถ่ายหน่อยงานจอมพระ
ค่ะ
อันนี้ข้าวต้มนี้ใส่อะไรข้างใน
ใส่มะพร้าว
มะพร้าวเหรอ อ๋อ ห่อได้สวยเนาะ
สุภาพสตรีครับสุภาพบุรุษท่านใดที่กำลังมองหาเสื้อออกงาน
สุรินทร์เกษตรรุ่งเรือง
จะเป็นเสื้อในสไตล์ของลายขาวม้าจะเป็นเสื้อลายของพระราชทานสุภาพสตรีท่านใดที่กำลังมองหาเสื้อสำหรับใส่กับผ้าถุงผ้าสิ้นคุณสามารถมาเลือกที่นี่ได้และยังมีกระโปรงแถมผ้าครับในสไตล์ของกระโปรงผ้าพิมพ์ลายแฟชั่นเอามาบริการให้กับสาวๆได้ออกไปเลือกสรรและวันนี้ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงจังหวัดมหาสารคามครับเพราะมีมหาสารคามมาบริการให้กับคุณลูกค้าทุกท่านอยู่บูธเลขที่สามสิบเจ็ดนอกจากนี้ครับยังมีไข่มุกอันดามันสวรรค์แดน
ขวาวขวาว
ค่ะ
ใต้หาดทรายสีทองสองมือ
ขายดีไหมคะ
ได้ค่ะ
รัศมีบารมีที่คือ
ดีแล้ว
ขายอินทรีย์ขายได้
แดนจังหวัดภูเก็ตครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาไข่มุกจากท้องทะเลอันดามันเป็นไข่มุกแท้จากทางท้องทะเลมาเลือกที่นี่นะครับกับร้านโอบีไข่มุกภูเก็ตใครที่สนใจครับจะเป็นมุกในสไตล์แบบเซาซีมุกทะเลน้ำลึกน้ำแล้วจะสวยใสเงา
ขายได้ขายดีก็ดีแล้วโอ้น่ากินจัง อาหารเพื่อสุขภาพ
มีให้คุณเลือกหลากหลายสีจะเป็นขาวธรรมชาติจะเป็นมุกทองจะเป็นมุกโอรส
เจอกันบ่อย
อะไร
เจอกันบ่อย
เจอหนูบ่อยเหรอ
ใช่
เดินบ่อย
เดินบ่อย
เดินบ่อยส่วนมากจะไป
ขายทุกวันเสาร์ค่ะ
ใช่
มาแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนอุดหนุน
จ้าเดี๋ยวลงให้
เห็นบ่อยแต่ไม่เคยอุดหนุนร้านนี้เลย
ช่วงนี้ขายยากค่ะ เลยแบบ ไม่ค่อยได้ซื้อเลย เดี๋ยวลองลองลงคลิปดู สีธรรมชาติใช่ไหมคะข้างหลัง
ค่ะสีธรรมชาติ
อืม สวยดีเนาะ ผ้าโฮลก็สวยอ่ะ ผ้าโฮลสวยดีนะ
อาพระโอที่น้องเขาเอาไปโชว์เมื่อ
อุ้ย มันลายสวยมาก
ที่น้องเขาเอาโชว์ให้ว่าดูเมื่อวาน
โอ้สวยมากเลยทีเนี้ย
ได้สองผืนเหลือผืนเดียวค่ะ จากคนทอเลยค่ะได้ราคาพัน
โอ้โหนิ่มมากเลย นี่สีจริงจนตอนนี้สีจริง หุ่นละออคลังแล้ว
อ่าเป็นซ้อนเลย ไอ้หมูประสานเขาบอกว่า
แต่ละออเมน
เอา
สวยมากเลยอ่ะ
สามสอง
มีงานไม้แกะสลัก
ลูกปลาคาร์ฟนี่เท่าไหร่เหรอ พิเศษ
นะครับ
ชอบ
ถ้าเอาเดี๋ยวนี้เลยลดพิเศษ
<laughs> เอาเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห เอาได้ยังไงเดี๋ยวนี้ คนเยอะแยะ
พ่อค้านี่แน่นอนเลยแหละครับ
<laughs>
ใจลดได้เลยครับ
โอ้ สวยมาก
ขายได้เลยครับของมีครับ
ผ้าไหมนี่ทำได้ไหม
ก็ทำได้มันมันต้อง
สมมุติถ้า มีผ้าไหมแบบ
อ๋อมัน
อยากทำ
มันต้องมาดูดูไอ้ชิ้นงานของเราใช่ครับมันต้องเอาไปทำนะครับวัดวัดมาแล้วก็ค่อยทำ
อ๋อความกว้างยาวใช่ไหมคะ อ๋อ
หลาย